โอ้ยอดจองเดือนนี้
ดีๆนะป๋า
สามพัน กว่าคัน ทะลุเป้า
ไม่มีปัญหา
ดีป๋าเดินดีๆค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห จำเลยที่รัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมา
สนใจเลือกชมรถรุ่นไหนดีครับ
โอ้แม่ชมทุกรุ่นแล้วครับ
ครับผม
รุ่นไหนดีสุดครับ
อ่านี่เลยครับที่อยู่บนแท่นนี่เลยครับ
โอ้แม่พอดี
อ่ะเดินดีค่ะป๋า
โอ้โห แจมแล้วจ้ะที่รักจ๋า
ค่ะ
ครบรอบวันแต่งงาน
โอ้
ค่ะ
จะซื้อให้ที่รักสักคันหนึ่ง
โหน่ารักจริงๆครับ
เอาเอาคันไหนแพงสุดเนี่ยในร้านเนี่ย
อ๋อแพงสุดครับนี่เลยครับคันนี้เลยครับบนแท่นนี่เลยครับเพราะว่าเราใส่ชุดแต่งครบนะครับออปชั่นเต็มเพียบเลยฮะ
งั้นเอาที่แพงสุดเลยให้ที่รักสักคันหนึ่ง
โอ้โหน่ารักมากเออว่าแต่ว่าเรื่องผ่อนจ่ายพี่จะจ่ายยังไงดีครับ
ไปถุยลิ้นทิ้งดิไป
อ่ะ
ไอ้น้องระดับป๋าระดับพี่เงินสดตลอด
แล้วคุณผู้หญิงจะเลือกสีอะไรดีนะครับ
ที่รักจ๋าชอบชอบสีไหนจ๊ะ
ชอบ ชอบสีแดงเนี่ยค่ะมันโดดเด่นดีอะค่ะ
อืมเอ
โดดเด่นเฟี้ยวฟ้าวดีมันเข้ากับวัยรุ่นดีอะค่ะ
ป๋าว่านะน่าจะเป็น สีน้ำตาลไหมที่รักจ๋า
อืมมันไม่สวยเลยชอบสีแดงค่ะ
แหมป๋าว่าสีแดงมันไม่เข้ากับดวงเรานะอ่าป๋าว่าเอาสีน้ำตาลดีกว่ามันเข้ากับดวงที่รักนะเอาไหม
สีแดงอ่ะออนอยากได้สีแดงอะค่ะ
อ่อนเชื่อป๋าที่เออเนี่ยสีน้ำตาลน่ะดีแล้วมันจะได้ไม่เก่าง่าย
แดงดีกว่าค่ะ
แดงเนี่ยมันก็เลอะ
ออนชอบสีแดงอะ
แต่ป๋าชอบสีน้ำตาลไง
แดงค่ะ
สีน้ำตาล
แดงค่ะป๋า
สีน้ำตาล
ป๋าคะ
อ่อน
ออนขับเองไปอะไรสีแดงก็มาซื้อเองสิ
ป๋าคนจ่ายตังค์ตามใจป๋าสิครับ
ไม่รู้อะถ้าออนไม่ได้สีแดงออนก็ไม่ซื้อไม่เอาก็ได้
ได้ไม่มีปัญหาถ้าไม่ซื้อสีน้ำตาลป๋าก็ไม่ซื้อให้
ไม่ซื้อให้ก็ไม่เอา
เฮ้ยออนฟังก่อน
สีแดง
ออน ออน ออน
ทะเลาะกันเรื่องสี ปัญหาคนรวยนี่เข้าใจยากจริงๆเลย ถึงไหนแล้ววะเนี่ย
ลิป ฮาเฮ
ชั้นไหนแล้ววะ โอ้เปิดสักทีสิเว้ย เฮ้ย ไม่ทันละ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ้าวคุณคะ
ครับ
งัดลิฟต์ทำไมคะเนี่ย
ก็ก็ผมจะเข้าลิฟต์ครับลิฟต์ไม่เปิดนะครับ
คุณต้องมีรีโมทก่อนค่ะถึงจะเข้าลิฟต์ได้
ต้องมีรีโมท
เอ่อเดี๋ยวค่ะ ต้องมีรีโมทก่อนค่ะ
อ้าว
และที่สำคัญนะคะอย่างงัดลิฟต์อีกนะคะเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
ครับ ลิฟต์รีโมท แล้วจะเอารีโมทมาจากไหนวะเนี่ย เออน้องครับขอยืม
ขอบคุณครับ แฟนกันไม่ได้เราแฟนกันปะไม่ใช่นะ ไม่รู้นะ
ฮัลโหล
เอ้าสวัสดีพี่ลูกกี้ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนหายไปไหนมาหลายอาทิตย์คิดถึงคิดถึงเนี่ย
เจ๊แปน
อะไรเจ๊แปน
ญี่ปุ่น
อ๋อนึกว่าบ้านเจ๊แปนมา
เฮ้ย
ญี่ปุ่น
Yes sir
ถ้าอย่างนั้นต้องมีของฝากแล้วอย่างเงี้ย
ใครจะลืมน้องลืมนุ่งล่ะ
อะไรมีจริงเหรอ
เอออันนั้น ปากกาล่องหน
ไหนมันล่องหนตรงไหนมันก็อยู่เนี่ย มันหายได้ไง
มันสามารถเขียนและลบได้เลยมานี่ จะทดสอบให้ดู สามารถเขียนและลบได้เลย ดูนะ เขียน
ดินสอเปล่าดินสอเขียนก็ลบได้
เหมือปากกาโดจะเขียนให้ดู นะ ลบ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อะไรเนี่ย
จ้าเป็นไงล่ะ
เอ้ยของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
ของก็ดีดีมาก
อันไหนอันไหน
พี่ชอบมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
ซื้อมาฝากเองคนเดียวไม่พอพี่ยังซื้อมาเล่นเองด้วย
<laughs>
ชอบมาก
โอ้ยสีแดงด้วยชอบเลย <laughs> ครับอืมสวยจริงเลย
ปากกาล่องหน อย่าเขียนเยอะล่ะเดี๋ยวหมึกหมด
ชอบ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 
อืม
อ้าวสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเชิญนั่งหน่อยครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับ
เอากาแฟร้อนสองสองถ้วย
กาแฟร้อนสองนะครับ
แก้ว พี่พี่พี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยน้อง ถ้ามาเล่นกีตาร์เรียรายเงินที่นี่เขาห้ามนะจ๊ะแล้วที่สำคัญพี่ก็ไม่มีเงินด้วย
โอ้โห ผมนี่เป็นนักร้องพี่มีวงมีวง
จริงดิ
ไอ้
นักร้องมี
นี่
ดูดีๆดูดี
มีนักร้องคนหนึ่งมีกีตาร์คนหนึ่ง
ผู้ชายสองคนดูโอ
เอ้ย
ดีกีตาร์หนึ่งคนร้องหนึ่งคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สุเมธแอนด์ปังปะเนี่ย
โอ้คักยิ้วให้พี่
ๆยักคิ้ว
อยากคิ้วมาคักคิ้วอะไรล่ะ
โอ้ แคลอรี่บาบาไงจำไม่ได้เหรอ
เขาล้อเล
โอ้โห
่นแหม
อืม
รูปเป็นซับขนาดนี้ใครจะจำไม่ได้ล่ะ
ลูกเป็นซับ
แหม
ว่าเดี๋ยวว่านั่งตรงนี้พี่ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดขบอย่างเดียวจะบ้าเหรอคนนั้นเนี่ยว่าแต่ว่าวันนี้มาทำอะไรที่นี่
วันนี้ก็เอ่อพอดีนัดน้องคนหนึ่งมาคุยเรื่องสัญญงสัญญาอะไรนิดหน่อย
นัดน้อง อ่า
อ๋อ
นะ
แล้วแล้วทำไมเตรียมรูปมาเยอะแยะ
นี่
ทำไมอ่ะ
เซ็นไงเนี่ยเอาไปให้พวกเอ่อ
น้องๆเขาด้วย
เด็กมีปาร์ตี้แฟ
อ๋อน้อง
อืม
นคลับอะไรเงี้ยเขาจะ
อ๋อให้แฟนคลับพี่
ใช่
พี่ขอสักใบได้ปะล่ะ
ไม่ได้ล็อกเลยอันนี้พอดีคน
เตรียมมาพอดีเลย
พอดีคนเลย
งั้นขอกีตาร์พร้อมลายเซ็นได้ปะล่ะ
โอ้โหพี่ถ้าเกิดจะของงี้ไม่ขอบ้านขอรถผมเลยอะพี่ นี่อยู่กับผมมาตั้งแต่เริ่มทำอัลบั้มเลยรักมากรักมากให้ไม่ได้
โอ้มันเป็นโลโก้ด้วยเอาไปนี่คนไม่รู้เลยว่าเป็นแคลอรี่บาบานะเหมือนพี่ตุ๊กกี้เนี่ย
อืม
ถ้าหน้าไม่เป็นปวกไม่เป็นลิงคนจำไม่ได้
แรงมาก
แล้วปกติพี่ตุ๊กกี้นี่ชอบกินอะไรพี่
ก็ชอบกินพวกลาบพวกก้อยอาหารอีสานอ่ะชอบหมดเลยอ่ะ
เป็นปวกไม่กินไม้เหรอพี่
แรงมาก
โอ้มาแล้วครับกาแฟมาแล้วครับ
โอ้ โทษนะครับห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำนี่ครับซอกนี้เลยครับเล็กๆเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ
โอ้ยขอไปฉี่หน่อย
ไปด้วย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 
ไปฉี่เปล่า
ไม่กลัวนะ
ไม่โกรธไม่เคยโกรธใครไม่เคยโกรธใคร
ครับ ฝากกีตาร์ก่อนนะครับ
ไม่เคยโกรธใครเลย
อารมณ์ขันนะผมชอบตอนเขาอำพี่แล้วเขาหัวเราะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระเพื่อมทั้งตัวเลยผมชอบจริงเลยเนี่ย
โอ้มันอำพี่ซะพี่หงายท้องเลยเมื่อกี้ มันต้องแก้แค้นอ่ะ
เขาล้อเล่นไปแก้แค้นอะไรเขาพี่จะทำอะไรเขา
นึกออกแล้ว
นึกอะไรออก
พี่จะเซ็นลายเซ็นในสัญญานี้
เอ้ามันสัญญาเขา
แล้วพอเขาออกมาปุ๊บ เขาก็จะอึ้งกับลายเซ็น แต่เขานึกไม่ถึงหรอกว่าปากกาที่พี่เซ็นลงไปนะมันลบได้
อ๋อ
อยากเห็นหน้าซีดๆของเขาอ่ะ
เฮ้ยแต่เขาไปแป๊บเดียวพี่เขาฉี่แป๊บเดียวเขากลับมาแล้วพี่ทันเหรอ
ก็อย่าพูดเยอะไปดูต้นทาง
ตลอดอะใช้ตลอดอะ
เร็วๆเลย เร็วๆ ถ้ามาปุ๊บบอกเลยนะ เสร็จ
พี่
ฮะ
ป๊อปกวินมาแล้วพี่กวินมาแล้ว
เฮ้ยพี่ทำไรอ่ะเห็นนะ อะไรอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมผมอยู่ตรงนี้นานแล้ว
เออ
พี่ตุ๊กกี้ทำอะไรอะครับ
ก็ ก็เห็นว่าชื่นชอบกันพี่ก็เลยเซ็นลายเซ็นให้เท่านั้นเองแหม
โอ้โหพี่ทำแบบนี้ได้ไงนี่มันใบใบโอ้โห
มันไปสำคัญด้วยแล้วก็พวกผมก็ไม่ได้ชื่นชอบพี่ถึงขนาดที่จะขอลายเซ็นพี่นะพี่
โอ้โหแย่เนี่ย
โอ้ ยทำเป็นอึ้งทำเป็นอึ้งโกรธนะเนี่ยโกรธใช่ไหมเนี่ย
อึ้งดิ โกรธดิ
โอ้โห
โอ้
ยังไงเนี่ย
เอาล้อเล่น
อะ
แหม จะบอกให้นะว่าปากกาเนี้ย มันลบออกได้
ยังไง
โอ้
เขียนปุ๊บ ก็ลบเลยเขาเรียกปากกาล่องหน
งั้นรีบเลยพี่รีบลบเลยพี่
ลบเลยลบเลยมันสัญญาสำคัญนะพี่
โกรธโกรธมากโกรธมากเดี๋ยวลบให้นะ
เร็ว
แหม
ๆลบได้ไง
ไหนอะ
เอาเฮ้ยทำไมเราไม่ออกเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ปากกาพี่เนี่ย
ก็นี่ปากกาผมเอามาเซ็นอันนี้
ไม่แล้ว
ที่มาเซ็นรูปเนี่ย
อ้าว มัน ก็แสดงว่าลบไม่ออกสิ
อ้าวลบไม่ออกเอา
โอ้โห
เอาแย่ละแย่ละอันนี้สัญญาสำคัญด้วยพี่
สัญญาอะไรอ่ะ
สัญญาค้ำประกัน
สัญญาค้ำประกัน
ที่ผมนัดไอ้น้องคนนี้ที่จะมาคุยเนี่ยก็เพราะเพราะผมจะบอกมันว่าผมไม่ค้ำประกันให้มันเพราะมันเครดิตไม่ดี
ใช่
แล้ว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 ค้ำเท่าไหร่อ่ะ
สามล้าน
สามล้าน
ตะโกนทำไม
แล้วพี่จะทำยังไงดี
ไม่รู้ล่ะลายเซ็นใครก็รับผิดชอบไปแล้วกัน
ไม่รู้อะ ไปละ
ผมไปแล้วล่ะ
ไม่ใช่น้อยๆอะ
แล้วมันจะมาแล้วมันจะมาเร็วหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวจะมาแล้วเดี๋ยวจะมาแล้วเนี่ย
วันนี้จะมาแล้ว